สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเราอีกเช่นเคย กับช่องทีเด็ดบอลเต็ง by ซันเซียน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้เราคัดบอลเด็ดๆ มาให้ทุกท่าน สาม คู่ด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกคู่บอล วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันอีกเช่นเคยครับ เพียงท่านทายว่าผลสกอร์คู่ปารีสกับแมนซิตี้จะจบด้วยสกอร์ที่เท่าไหร่ หรือใครเป็นคนทำประตูแรกหากท่านทายถูกรับทันทีครับ เสื้อฟุตบอลสโมสรที่ท่านชื่นชอบ ประกาศผลผู้โชคดีหลังบอลเตะจบทันทีครับ และหากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สามารถแอดกันเข้ามาได้ที่ แอด เค สามสี่ห้า นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาวิเคราะห์เจาะลึกบอลคู่แรกกันเลยครับ บอลคู่แรกวันนี้เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ปารีสพบกับแมนซิตี้เตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงเวลาตีสาม ผลการพบกันของทั้งสองทีมแมนซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะปารีสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังในรายการนี้ ปารีสมีชนะซันบวก สามศูนย์ แพ้บาเยิร์น ศูนย์หนึ่ง แพ้แอตมาดริดไป หนึ่งสอง เสมอ พี เอส วี ไป หนึ่งหนึ่ง และแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง แมนซิตี้ใน ห้า นัดหลังในรายการนี้มีแพ้ยูเวนตุส ศูนย์สอง เสมอเฟเยนูร์ด สามสาม แพ้ลิสบอน หนึ่งสี่ ชนะสปาร์ตาบาร์ก ห้าศูนย์ และชนะสโลวาน ปาตีลาว่าไป สี่ ประตูต่อศูนย์ แพ้แชร์ของกุนซือหลุยเอลิเก้เพิ่งจะบุกเอาชนะล้องมา สอง ประตูต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ ไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บหรือติดโทษแบน นอกจากจะเสียฮิมลาฮิม เอ็มบาย ตัวลุกวัย สิบหก ปี ซึ่งเดี้ยงอยู่รายเดียว คาดว่าเอลิเก้เตรียมหมากในระบบ สี่สามสาม โดยมีอุสมานเดเบเล่ กอสซาโล ลามอส แบลลี่ บาโคล่า เป็นสามประสานทางแนวลุก และจะใช้วิตินยาปักหลักทางแดนกลางครับ แมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป ออดิโอล่าเพิ่งจะบุกไล่ยำอิปสวิชมา หก ประตูต่อศูนย์ ในลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บหรือติดโทษแบน นอกจากจะเสียลูบินิอาร์ต ออสการ์ บ๊อบ กับโรดิโก แอนเดเนส สามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระยะรักษาตัวทั้งหมด เกมนี้คาดว่าเป๊ปจะจัดทัพในระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีเออร์ลิงฮาลันด์ออกสตาร์ท แล้วก็เควินเดอบรอยน์คอยยืนเป็น playmaker รับจ็อบอยู่ด้านหลังครับ เป็นศึกที่เดิมพันค่อนข้างสูงทีเดียวครับ เพราะสามคะแนนนี้อาจจะชี้ชะตาคนที่สู่คนที่จะเข้ารอบต่อไปได้เลยทีเดียว แมนซิตี้เพิ่ง comeback กลับมาก็จริง เมื่อเก็บชัยเหนืออิปสวิชทาวน์หกประตูต่อศูนย์ แต่เกมนี้ผมมองว่าในบ้านปารีสก็คงไม่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอน แล้วปารีสได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองแล้วด้วย ซึ่งในเรทเงื่อนไขในราคาเสมอ ผมมองว่าปารีสเล่นในบ้านน่าจะมุ่งมั่นและเก็บชัยได้มากกว่าครับ ยังไง ราคาเสมอปารีสไม่แพ้แน่นอนครับเล่นในบ้านฟันธงปารีสจะชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูคู่ที่สองสำหรับวันนี้กันเลยครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดินาโมซาแกร็บเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเวลาตีสามผลการพบกันของทั้งสองทีมล่าสุดอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะดินาโมซาแกร็บมาสามประตูต่อศูนย์ฟอร์มห้านัดหลังในรายการนี้ล่าสุดอาร์เซนอลมีชนะปารีส สองศูนย์ ชนะซัตเตอร์โดเนต หนึ่งศูนย์ แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง ชนะลิสบอน ห้าหนึ่ง และชนะโมร็อกโก สามศูนย์ ดินาโมซาแกร็บมีเสมอเซลติก ศูนย์ศูนย์ แพ้ดอร์ทมุนด์ ศูนย์สาม ชนะสโลวานบาติลาวา สี่ประตูต่อหนึ่ง และชนะไฟบวก สองศูนย์ สภาพอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะเปิดรังเจ้าแอสตันวิลล่า สองประตูต่อสอง ในลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีเบนไวทาคิโรโตมิยาสุ กาเบียน เคซุส อีธาน เอวาเนลี่ บุกาโยซาก้า และวิลเลียม ซาบิน่า และวิลเลียม ซาลิบ้า เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่กอดคอรักษาตัว ยกแพ้คาดว่าเอเตต้าจะมาในระบบ สี่สามสาม โดยมีกาเบรียล มาติเนลี่ คายฮาแวร์ต เลอันโดโทซาน เป็นสามประสานทางด้านหน้าครับส่วนทีมเยือนของกุนซือฟานบิโอ คานาวาโลเพิ่งจะอุ่นเครื่องเจ้ากับยาเกียโลเนียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บครับ นอกจากจะเสียโยซิปมิซิชเปตาซุซิสและบูโน่แพ็คโควิดซึ่งสามแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังรักษาตัวไม่หายคาดว่าคานาวาโลจัดทัพในระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีซานโดส คูเลโนวิชออกยืนสตาร์ทยืนหน้าลาดสกอร์และลูก้า สตอยโควิดรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังยังมั่นใจว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลจะปิดจ็อบสามคะแนนได้แบบไม่ยากครับแถมลั่นสกอร์กระหน่ำแบบไม่ยั้งเท้าอีกด้วยเพราะการได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองเวทีระดับยุโรปสำหรับกุนซือมิเกลเตต้านั้นไม่เคยประมาทแน่นอนแม้ช่วงนี้จะค่อนข้างขาดความมั่นใจแต่คู่แข่งจากโครเอเชียรายนี้ถือว่างานเบาอย่างมากครับและเป็นโอกาสที่ดีที่จะขอเรียกความมั่นใจกลับมาถือทีมอีกครั้งประกอบดินาโมซาแกร็บก็ต้องการสามแต้มไม่ต่างกันแต่ว่าศักยภาพเป็นรองเยอะครับแถมการบุกเข้าใส่ศัตรูที่เกมลุกสวนกลับอันตรายแบบนั้นอาจจะโดนเล่นงานเองง่ายๆฉะนั้นไม่แปลกที่เรทจะเปิดออกมาค่อนข้างเยอะเมื่อพิจารณาดูแล้วกับภาพรวมต่างๆแนะนำให้อยู่ต่อไม่ง้อดวงครับจัดหนักไอ้ปืนใหญ่ในราคา สองจุดสองห้า สกอร์ที่คาดอาร์เซนอลจะชนะ สามประตูต่อศูนย์หรือ สี่ประตูต่อศูนย์ครับจัดไป เรามาดูบอลคู่ที่สามสำหรับวันนี้กันเลยครับเป็นราชันชุดขาวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนซันบวกเตะกันที่สนามซานเตียโกเบอร์นาบิวเวลาตีสามผลการพบกันของทั้งสองทีมล่าสุดซันบวกเป็นฝ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์ลีกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ลิเวอร์ลีกมีชนะตาลันต้าสามประตูต่อสองแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง แพ้มิลาน หนึ่งสาม ชนะดอร์ทมุนด์ ห้าสอง และแพ้ให้กับลิวไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งซันบวกห้านัดหลังในรายการนี้มีแพ้ปารีส ศูนย์สาม แพ้เลเวอร์ ศูนย์ห้า ชนะเฟเยนูร์ด สามหนึ่ง แพ้ดินาโมซาแกร็บ ศูนย์สอง และแพ้แบส ศูนย์ สี่ ราชันชุดขาวจะไม่สามารถใช้งานลูคัส บาเกสที่ติดโทษแบนรวมถึงเอดูอาโด คาวาบิงกา ดาวิด อาราบา ออเรเลียง ซูอามันลี ดานิเอล คาบาคาว แอนเดอร์ มิลิเตา ซึ่งเดี้ยงอยู่เดิมแต่จะได้ลูก้า โมดริช เวนิซิอุส จูเนียร์ หายจากโทษแบนกลับมา ที่เหลือเตรียมส่งขุมกำลังชุดเดิมครับ ตามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางจูดเบลลิงแฮม ยืนกลางรุกอยู่ข้างหลัง คิเลียม เอ็มบัปเป้ ตันบวกจะไม่มีรายชื่อ เมาริส เคียการ์ด คาริม โคนาเด และเซมสัน ทียานี่ที่บาดเจ็บ ส่วนตัวหลักๆอื่นพร้อมลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยออกัส กูส มูซ่า เยโอ และและดอสเจเลียส เนเน่ ประสานงานกลางลุกอยู่ข้างหลัง ปีเตอร์ ลันทอป มาลิกต้องเร่งเครื่องครับสำหรับ สาม แต้มวันนี้เพื่อเปิดโอกาสติด หนึ่งใน แปด เพราะตอนนี้ตามอันดับอยู่ แปด อยู่ สี่ คะแนน เหลือเกมเดียวให้เตะอีกแค่ สอง นัด คือต้องชนะให้ทั้งหมดและและไปลุ้นให้ทีมอื่นพลาดแถมเจอคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าอย่างซันบวกมองแล้วไม่น่าพลาด อาคารตุกะก็ตกต่ำไปเยอะครับ อย่างสองหนหลังใน ยู ซี แอล ก็เจ๊งชัยตามระเบียบ ยิงใครไม่ได้เลยเสียรวม แปด เม็ด หนึ่งในนั้นออกไปโดนเลเวอร์ถล่มถึง ศูนย์ห้า มุมมัดลีกยิงเกิน สาม ตุงแน่นอนครับ ในราคา สองจุดเจ็ดห้า วางต่อราชันครับ ไม่ผิดหวัง ผลสกอร์ที่คาดเรอัลมาดริดจะชนะ สาม ประตูต่อศูนย์ หรือ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับสรุปวิเคราะห์บอล สาม คู่สำหรับวันนี้คู่แรกปารีสพบกับแมนซิตี้ฟันธงไปที่ปารีสครับ คู่ที่สองอาร์เซนอลพบดินาโมซาเกร็บฟันธงไปที่อาร์เซนอลครับ คู่ที่สามเรอัลมาดริดพบกับซานบวกฟันธงไปที่เรอัลมาดริดครับ และหากท่านใดชื่นชอบในการวิเคราะห์บอลของช่องเราทีเด็ดบอลเต็ง by ซันเซียน ก็กดติดตามไว้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ